เอาไอ้ไอ้เห็นของมันเบียร์กล่องอะไร
อืมเห็นกล่องกะเล่นตัวจ้ะ
ไอ้หน่อยกินแหละ
เห็นกล่องกะเล่นตัวจ้ะน่ะเขียนอันให้ม่โอ
เอ ยไปหามาเดี๋ยว้เนาะหามึงเอ้ย้
โอ ยลายเล่นใหม่นี่ลูกหาอันใหม่เออ
อ่า
เขย่าเขย่าเขย่า
เอาละเอาเดี๋ยวเอาใส่อีกก่อนมาหน่อยพูดมันบ่ดังดี
เขาทำงานอยู่
บ่
อ๋อเขาคือหยุด
หมดงานแล้ว เขารอไปบ่องใหม่ เงินท่านใดดอก
ที่ได้เงินอะไรเขาจะ
เงินออกยากทำยืนดูเด้อ
ทำงานแนวนี้เป็นยังไง
เขย่าเขย่าเปิด
ดูเปิด
เปิดมันเนียมมือโอ
เปิดทำรู้ ทำลูก้มันรู้เลยได้แล้วเนี่ย
ยมันเนียมมือไว้ อย่าอม
แต่อมเนี่ยเขาตีคนที่ตีดูดีดีว่ารับตาวิ่งหนี้ได้วิ่งมาหาแม่ยิ่งแม่วิ่งว่าทำมาเป็นแน่แน่หามดูป่าป่าทำไมป่าทำไมน่ะ
ยิ้มหวานหน่อยจ้า
น่ะ
ยิ้มหวานหน่อยจ้
เอายิ้มหวาน
ขี้มูกไหล
า
ให้ป่าดูนะ
อายิ้มหวานหน่อยจ้าโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยดีดีดีอะไรด้วยเนี่ยยิ้มหวานหน่อยจ้า
เออขี้มูกไหล
ลูกไรอ่ะ
อายิ้มหวานหน่อยจ้า ไปแล้วนะคะบ๊ายบายแล้วนะคะบายแล้วค่ะบายแล้วนะคะไปแล้วนะ
ปับปับปับ สม สม
อาป้าไปแล้วนะป้าป้าป้า
สมนา สมนา
ไปแล้วนะคะดูหน่อยดูมันมือมันแบบ
ตีมือเพิ่นน่ะ
อืมหมุนหมุนหมุน
หมุนของแหลกของแหลกมันก็ออกตัว
มันทำเป็นแน่หามใส่ปากบอกบ่ฟัง
เถียงพร้อมแล้ว
อาจารย์ถึง.